สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับหูฟังบลูทูธ levono แอล พี สี่สิบ ครับ หูฟังตัวนี้ราคาไม่แพงมากครับ ราคาประมาณ สามร้อย บาทรวมส่ง ใครที่กำลังใช้หูฟังบลูทูธราคาร้อยกว่าบาทอยู่นะครับ ผมแนะนำให้เติมเงินอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดนึง ซื้อเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับ เสียงนะครับคุณภาพมันคุ้มค่ากันเยอะมากเลยครับ วัสดุโดยรอบนะครับเป็นพลาสติกแข็งมันวาวนะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีปุ่มกดนะครับสำหรับชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ถ้ากำลังชาร์จอยู่มันจะขึ้นสีเขียวนะครับ ถ้ามันใกล้หมดจะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูชาร์จแบบ Type C นะครับ ด้านหน้านะครับจะสกรีนยี่ห้อ levono ติดอยู่นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นฝาของมันนะครับ มันจะติดแม่เหล็กไว้นะครับ นี่ครับแน่นมาก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดตกนะครับ ตัวหูฟังสวยงามมากครับ แล้วก็ด้ามข้างล่างนะครับ ด้ามจับข้างล่างไม่ยาวมากนะครับ ตรงด้ามจับนะครับ มันจะมีรอยบากแบบนี้อยู่นะครับ เป็นที่ไว้สำหรับทัชนะครับ เพื่อออกคำสั่งต่างๆนะครับ ไม่ใช่ตรงสีดำนะครับ ตรงสีดำนี้ไม่ใช่ไว้สำหรับทัชนะครับ ต้องเป็นตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเพลย์หรือพอสเพลงนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นการรับสายหรือวางสายนะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการปิดการใช้งานหูฟังนะครับ กดสองครั้งเบาๆนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะครับ ถ้ากดสามครั้งเบาๆนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงถัดไปหรือย้อนหลังนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึงประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และถ้าหากว่าตอนไหนเราไม่ใช้เราเก็บใส่กล่องมานะครับ กล่องมันก็จะชาร์จไฟให้กับตัวหูฟังอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้มันใช้งานได้ยาวนานมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้งานหูฟังจนแบตเหลือศูนย์เลยนะครับ เวลาเราเก็บใส่กล่องนะครับ กล่องมันจะชาร์จไฟให้ตัวหูฟังนะครับ เราสามารถชาร์จได้ถึงประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานหูฟังจนแบตเหลือศูนย์นะครับ เวลาเราเก็บใส่กล่องชาร์จนะครับ มันก็จะสามารถชาร์จได้หลายครั้ง ส่วนเรื่องเสียงนะครับ สำหรับผมนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ เขาทำมาพอดีพอดีนะครับ เป็นเสียงแบบกลางๆฟังสบายนะครับ สามารถฟังได้ยาวนาน ไม่เหมือนหูฟังบางอันนะครับ ที่บอกว่าเน้นเบสก็เบสแรงเกินนะครับ หรือแหลมมาก็แหลมบาดหูนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เสียงเขาจะกลางๆนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ก็จะเหมือนกับหูฟัง iPhone สมัยก่อนนะครับ ที่มันมีสายเสียบที่ รู สามจุดห้า นะครับ แต่ตัวนี้เบสจะดีกว่านะครับ แล้วก็มิติของ stage ของเวทีนะครับ จะกว้างมากครับ อ่า และที่สำคัญนะครับ ก็คือสัญญาณเสียงนะครับ ของเขาไม่มี delay เลยนะครับ ทำให้ตัวมันสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ใช่ใช้เฉพาะฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ เราสามารถเอาดูคลิปดูหนังนะครับ หรือว่าเอาเล่นเกมก็ยังได้เลยนะครับ เพราะเสียงเขาจะไม่ delay นะครับ เวลาเราดูหนังเสียงก็จะออกตรงปากนะครับ เวลาที่เราเอาใส่ในหูนานๆก็ไม่เจ็บหูด้วยนะครับ เขาออกทรงมาพอดีพอดีกับรูหูเลยนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลัง มองหาหูฟังบลูทูธดีๆ ราคาย่อมเยาอยู่นะครับ แล้วก็หากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ